แล้วนี่หว่า
好好再确认说我们真的要这样弄吗？然后明明说
หนูมีเซนส์เรื่องนี้อยู่แล้วไง เฮียตาม
真的，我真的很
ถ้าร้องให้เป็นลูกทุ่งเลยนะ
ได้อย่างนั้นแหละ
แล้วแล้วเราก็ยังไงก็ไม่รู้ผมก็ร้องมั่วผมก็ร้องลูกทุ่งไม่เก่ง
อยากจะเรียกเธอ ที่รักที่รัก
อ๋อแบบช้าๆเหรอ
ช้า
อยาก อยากจะเรียกเธอ
ๆอยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รัก
ดังๆว่า ที่รัก ที
ที่
รัก
รัก คำที่ไม่เคยให้
คำที่ไม่ ให้ ใคร
ใคร ที
ที่รัก
่รักที่รัก
ที่ รัก
ฉันรักเธอหมด
เธอหมด
หัวใจ
ใจ
พอเถอะครับ
โอ้โหเถอะครับไม่เอาวะไม่ได้อะ
เป็นที่รักเวอร์ชันลูกทุ่งไม่เป็นเวอร์ชันไทยเลย
เป็นเวอร์ชันที่ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน หรือเราจะออกเวอร์ชันนี้ดี เราออกเวอร์ชันนี้ด้วยดีไหม
ได้นะครับมันเป็นลูกทุ่งเหรอ
ทุกคน 你们想听吗？
แบบลูกทุ่งผสมไทยเหรอ
这个是泰国的一个传统的一种
โอ้ยตายแล้ว
音乐。
พอละเฮียจะไม่
เขินอ่ะ
เฮียจะไม่พูดละ
ทุกคนเฮียเป็นโอ๊ย ไม่ได้
อาย
ทุกคนเฮียเป็นคนต้นคิดนะร้องแบบเมื่อกี้ครับโบยเลย
เออ
ใครใครเป็นคนต้นคิดนะ
ก็เรามาในธีมชุดไทยไง
เฮียเป็นคนต้นคิดครับ
อยาก
อ้าว เอาอีกเหรอ
ติดติดลมบน
ไม่เอาละ
โอ้ย
โอเค很棒
เย้
很棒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 
ทุกคนบอกว่าแค่นี้เองเหรอ
เป็นสิ่งที่
哦哦，
เขาบอกว่าน่ารักมาก
โอ้ข่าวจริงข่าวจริง
好听，我感觉就是那种新的风格，เป็นสไตล์ใหม่ค่ะ
อืม ข่าวทิ้งตรงไหนอะครับ
ใช่
ๆมันมันพอจริงๆนะมันพอจริง
好จริงๆ就是
อยากจะ
เออ
มันมัน
เรียก
โอเค
เธอ
带不回来了已经。
ให้เฮียร้องเถอะผมไม่ร้องแล้ว เกิดหน้า หืม
หนูเอารอบหนึ่งอยากฟังลูกทุ่งก็ได้มา
ร้องไม่เก่ง
刚才很好听啊，你带有一点那种泰国传统的那个音乐的感觉。
อืม อยากจะเรียกเธอ ดังๆว่าที่รัก ที่รัก โอ๊ยไม่ร้องแล้ว
很好，大家这是泰国的一种传统音乐的风格哈，大家可以去搜索。然后刚才玲玲唱的真的非常好听。OK，那我们第
พอหนึ่งคนลูกทุ่ง
ไปฝึกก่อนผมไปฝึกก่อน
一个、第一个、第一个观看量的福利已经达到了，我们还有第二轮，就是要达到我们的四
อืม
อะไรนะ
百万、四百万、四百万是
ซื่อป่ายว่าน
这四百万的福利呢，就是我前面的这个两个香皂盒的盒装，就送给大家了。
แสดง
อืม
想不想要？想不想要？你看，好好看，
ซื่อป่าย
อืม
真的要送给大家，只要观看量达到四百万哈，四百万。
มาถึงสี่ล้านครับได้เลยจะถึงไหมนะ
OK，那那 OK ค่ะระหว่างรอที่ถึง四百四百万哈，大家四百万两个平台接起来，两个平台接起来。那我们让我们的收工作人员收拾一下我们桌子上的东西。
โอเคครับผม
OK。
ไม่น่าลง
ไม่มีสายไม่ปิดอะไร
อุ๊ย下次别唱了
不是这个，只是只是一个网络网络用常用的语，对的，玩笑开玩笑的，其实很好听的，对，很有一种有一种很不一样的风格，真的很，你看，真的很好听，真的很好
อ๋อ
ครับ
听。有谁错过了吗？错过了就是错过，错过了就是错过，看回放。
很好听，下次别唱
โอเค งั้นตอนนี้เราเอาสบู่ปอยพระเอกของเรากลับมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่ซีหนูนิวแนะนำผลิตภัณฑ์ของเรานิดนึงก่อนที่เราจะไปเกมต่อไปกันเลย
มาแล้วครับ
ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอสบู่ปอยให้หน่อยค่ะสองก้อนให้พี่ซีกับหนูนิวคนละก้อนนะคะ
นี่หอม
สบู่ของพวกเรานะครับ
น
สบู่ของพวกเรานะครับผม
ี่
เป็นสบู่ที่ผมต้องดมทุกครั้งที่หยิบที่มันอยู่บนในมือ
นี่
พอละค่ะพอละพอละค่ะ
ผมนะครับ <laughs> เพราะว่าหอมมาก
ใช่หอมมากครับผมซึ่งเป็นสบู่แบบพรีเมียมนะครับผมเป็นสบู่รังนกนะครับ
สบู่รังนกครับ
ใช้กับหน้าก็ได้นะครับผมใช้กับตัวก็ได้นะครับผม
ใช
อืม่
ทำให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็ผลัดเซลล์หน้าของเราให้แบบกระจ่าง
ค่ะ
เป็นการทำกระจ่างใสขึ้นครับใช่
ใสมากขึ้น ใช่แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยอยากให้ทุกคนอยากแนะนำให้ใช้แบบสม่ำเสมอนะครับผมรับรองว่าเห็นผลแน่นอน
อืม ใช่ครับ
ใช่
หรือไม่
ช่วงนี้ช่วงนี้เฮียซีกับหนูนิวแบบทำงานหนักด้วยเนาะใช่นี่ก็รู้สึกผ่อนคลาย
ใช่ ช่วงนี้เราก็รู้สึกว่าหน้าเนียนขึ้นครับผมถ้าเราใช้แบบสม่ำเสมอนะครับผมก็จะใสเหมือนพวกเราแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ผ่อนคลายเลย แบบ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่า
จริงๆไม่ต้องใช้เอาวางบนหัวเตียงอย่างที่บอกนะครับผม
การจะบอกเลยครับว่า
กลิ่นก็ผ่อนคลาย
เอาไปละลายน้ำได้ไหมครับ แล้วก็วางไว้บนหัวเตียง ให้มันระเหยออกมา
จริงๆแฟนๆหลายคนที่เคยซื้อไปเขาก็ชมว่ากลิ่นตัวเนี้ยของเราแบบเป็นเอกลักษณ์หอมมาก
หอมอืม
มันหอมอ่อนๆเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆอยากจะบอกอีกเคล็ดลับหนึ่งซึ่งยังไม่เคยบอกนะก็อยากให้ทุกคนแบบใช้นะครับผมแล้วก็ลองแบบถูแบบใช้เวลากับมันนิดนึงไม่ใช่แบบว่าปุ๊บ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 ล้างออกเลยนะครับผมให้แบบว่า
เหมือนนวดหน้า
เขาเรียกนวดหน้านวดหน้าไปแล้วก็
นวดหน้า
อืม
แบบเคลียร์เคลียร์เคลียร์หน้าไปนะครับผมใช่
就是
ใช่ครับ แล้วเอาไปตีฟองก็คือแบบว่าฟองนุ่มมากแล้วก็หอมมากเลย
ใช่แล้วเซตของเราในวันนี้นะคะ ถ้าซื้อเป็นเซตเนี่ยทุกเซตแถมที่ตีฟองหมดเลยด้วยอ่าแถมที่ตีฟองทุกเซตเลย
นี่ไงครับต้องลองแล้วนะครับ
ใช่เคล็ดลับของหนูนิวคือการตีฟองค่ะใช่ของพี่ซีคือการแบบต้องนวดหน้านิดหนึ่ง
แพ็กเกจก็น่ารักด้วยใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
ก้อนใส
แต่ใช้ได้นานมากเลยเนาะก้อนหนึ่ง
ใช้ได้นานรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมอย่างที่
ๆใช่ครับสบู่ อืม
ใช
บอกไปเมื่อ่กี้มีของแบบว่ามีสองก้อนห้าก้อนเจ็ดก้อนนะครับผม่สองก้อนสี่ก้อนแล้วก็เจ็ดก้อน
ใช่ ใช ค่ะ สองก้อนสี่ก้อนเจ็ดก้อน
อืม
นะครับผมแล้วก็มีของแถมในนั้นด้วยแล้วมีสิทธิ์ benefit ด้วยนะครับผม
ใช่นี่เต็มเลยของอยู่ข้างหน้า
นี่ครับมีกระเป๋ามีพวงกุญแจด้วย
ใช่
แล้วก็มีโปสการ์ดด้วยครับ
ใช่ ค่ะอ่าคราวนี้เมื่อกี้พี่ซีกับหนูนิวแนะนำสบู่กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเมื่อเรามาเล่นเกมกันต่อดีไหมคะมาสนุกกันต่อดีกว่า
อืม ดีครับ
สนุกกันต่อเลยนะคะ เกมแรกของเรานะคะ ก็มีชื่อเกมว่ามวยปล้ำนิ้ว
ไว้ปั้มนิ้วอย่างนี้แน่เลย
มวยปล้ำนิ้ว
อันนี้เหรอครับ
เคยเล่นไหมคะหนูนิว
เคยครับ
อ่าถ้าเคยเล่น
แต่ว่า เล่นกับใครก็แพ้หมดเลยครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้หนูนิวจะแพ้ไม่แพ้
จริง หนูเล่นกับเฮียแล้วหนูแพ้ทุกครั้งเลย
มาครั้งนี้แหละจะชนะ
ต้องให้เฮียต่อให้
ครั้งนี้แหละจะชนะ
ไม่มีทางเพราะมือเฮียใหญ่กว่าหนูไง
เกมนี้ถ้ามือใหญ่จะได้เปรียบหรอพี่
ใช่
เพราะ
มือใหญ่ได้เปรียบ
เพราะว่าแบบว่าจะจะหลบได้ไกลใช่ไหมครับ
อ่าจะหลบได้ไกลกว่า อ่ะงั้นเดี๋ยวรอบนี้เรามาดูรอบนี้เราอาจจะชนะก็ได้หนูนิว这次我们可能会赢。
ครับ
对，我给你打气，我给你加油。
เอาด้านซ้ายไม่ถนัดก็ได้เฮียไม่ถนัดซ้าย
โอเคถ้าเดี๋ยวฟังสัญญาณนะ
ยัง
อ๋อเริ่มเลย
เร็วมาก
我们我们这次来玩三轮แล้วมาเล่นสามรอบนะคะ三轮三
นี่แต่ไม่ค่อยถนัด
อืมใช่ไหม
轮第一轮สามสองหนึ่ง开始
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
สิบสิบวินะสิบวิ
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยจุ๊บ
十秒十秒能按住十秒就赢。
อุ๊ย
แต่เล่นซ้ายยากอยู่นะ เฮ้ยทำไมหนูรู้สึกว่านิ้วโป้งด้านซ้ายเล็กกว่า นิ้วโป้งเล็กกว่าหนูอ่ะด้านซ้ายอ่ะ
งอหลบเลย ไม่
ความสามารถหนูคือนิ้วโป้ง
เฮียทำได้เปล่านิ้วโป้งงอแบบ
นิ้วโป้งงอได้นะครับ
นิ้วโป้งงอแบบนี้เฮียทำได้เปล่า
แล้วนิ้วโป้ง
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สองมือเลย
สิบวิค่ะสิบวิ
หนึ่งสองสาม
หนูหนูเล่นมือเดียว อ้าวเอาออกไหมอ่ะ
ฮะ อ้าว
ออกใช่ไหมหนึ่งสอง
อุ๊ยอุ๊ยไม่เอาเงี้ยเลย
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย้
ยอมยอมโอเคไม่จบ
หนูนิวชนะในรอบแรกนะคะ เมื่อกี้เราไม่เห็นเมื่อกี้หนูนิวก็เล่นมือเดียวค่ะ
ใช่ครับใครบอกผมเล่นสองมือไม่มีเลย
ใช่ เมื่อกี้หนูนิวเล่นมือเดียวใช่ไหมคะทุกคน เมื่อกี้หนูนิวเล่นมือเดียวเนาะ ใช่
มา
อ่ะ
มือขวา
รอบ
ไม่
แล้ว
สองรอบสอง
เอา
มือขวามีพลัง
รอบจะจะจะ
โอ้ยอุ๊ยอุ๊ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเค
อุ๊ย
เก้า
ยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย้
刚才发生了什么？
ไม่มีใครยอมเฮียทั้งหมดแล้ว
เมื่อกี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เมื่อกี้เก้าปุ๊บ มันจะสิบมันก็ไม่สิบ แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นหนูนิวชนะในรอบที่สอง
เขาเรียกว่าเกมเกมเกมพลิกครับ
เย้
เกมพลิก
ล็อกครับล็อกล็อกคุณชนะ
อ่ะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าต้องเล่นสามรอบใช่ไหมงั้นขออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบตัดสินนะคะ
เราโฆษณา
รอบตัดสิน
สองมือไหมอุ้ย
โอ้ยสอง
โอ้โหมือเดียวว่ายากแล้ว
หนึ่ง สอง
อุ้ย อุ้ยนิ้วนิ้วชี้
เอาไม่ได้เหรอ
นิ้วชี้มาจากไหนอะ อุ้ย
ข้างไหนได้ก่อนคนนั้นชนะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มือเฮียใหญ่อ่ะ ช่วยด้วยก็
เจ็ดแปด เก้า
ยอมเหรอ หนึ่ง
อุ้ยอยากจับมือเฮียนายวะเนี่ยไม่นับสักทีเนี่ย
สิบ
我又是谁？我又在哪？
เอานิ้วไปให้จับเลย
เอานิ้วไปให้จับ
สิบ
เมื่อกี้ เอานิ้วไปให้จับแล้วสิบเลย
โอเคค่ะ ก็รอบนี้นะคะเกมแรกนะคะ
สิบเลย
หนูนิวก็ชนะไป โอเคเราก็มีบทลงโทษค่ะเนื่องจากวันนี้เนี่ยเราใส่ชุดไทยๆใช่เพราะฉะนั้นเราก็มีบทลงโทษที่
ชุดไทยๆครับ
现在就是我们的惩罚时间。
เราจะต้อง เขาเรียกว่าฟื้นฟูความทรงจำเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยในสมัยเด็กของเราออกมานะคะ
อืม
สมัยเด็กครับผม
ก็คือพี่ซีจะต้องพูดสุภาษิตที่ขึ้นต้นด้วยนอนหนูมาสาม
นอนหนูด้วย
นอนหนู
อืม
ตอนแรกเข้าใจว่าอะไรก็ได้ นอนหนูด้วยเหรอ
好的，
นอน
นอน
这个
หนู
หนู
惩罚就是需要以
อ่ามีใบมีใบมีใบ
นอนหนู
就是以他的
อ่ะนอนหนู
努牛的名字还有缩写开头
อืม ครับ
น้ำ
这句话。
ขึ้นให้รีบหนี
<laughs> ไม่ใช่
南宋
น้ำขึ้นให้รีบตากอ่า
อ่าที่หนึ่งถูกต้องนะคะน้ำขึ้นให้รีบตัก
อืม
มีใบครับ
น้ำขึ้นให้รีบตัก 中文怎么说
น้ำขึ้นให้รีบตัก
哦，水涨了就赶快跑，然后第二句就是水涨了之后就赶快。
น้ำขึ้นให้รีบหนี 是不是
南不是不是，
那个是开玩笑
哦，这样吗？
ไม่
哦，
ลากแปลน้ำขึ้นให้รีบหนีเลยนะ
แปลยากแปลยากแปล
แปลตรงๆ
ให้รีบหนี
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ให้รีบตัก
就是水来了你们要赶快就赶
是什么？
มีอะไรกัน
就等于机会来了要赶快抓住对
赶快抓住！
อืม
น้ำขึ้นให้รีบตักอันที่สองค่ะ
第二句。
มีน้ำอีก
ไม่เอาน้ำแล้วอะเหมือนน้ำแล้ว
นุบนิบ นิบนุบ นี่แหละครับสุภาษิตของนุนิว
น้องต้องเป็นเด็กที่น่ารักของเฮีย
อันนี้ใครบัญญัติไว้เนี่ย
ไม่มีอะไรครับ กินเล่นๆเพลินๆฮะ อะไรอ๋อน้ำอ๋อน้ำ น้ำลด น้ำลด
เฮียคิดจะเล่นอะไรอีกอะ
น้ำลดต่อขึ้น
รู้ว่าเฮียรู้
ไม่รู้จริง
ไม่อะ
จำไม่ได้น้ำผุดน้ำลดต่อขึ้นต่อ น้ำ
เกือบแล้ว
ถูกแล้วเมื่อกี้อะ
น้ำ น้ำลดต่อขึ้นจริงเหรอ
ไม่ไม่ใช่น้ำรถต่อ